เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพื้นที่กว้างขวางเลยทำเลดีติดถนนเดินทางสะดวกสบายบ้านเจ้าของสร้างเองนะครับสร้างเองไม่ใช่บ้านจัดสรร วิวภูเขา มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดารใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวกสบาย ทำสวยงามครับรอบๆเป็นแปลงเกษตรเป็นพื้นที่ว่างไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ห้องโถงใหญ่มากกว้างขวางแล้วก็ยังมีอีก4ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวครับแล้วโรงจอดรถจอดได้2คันในร่ม สวยทั้งหลังสภาพดีไม่เก่าไม่โทรมพร้อมเข้าอยู่ได้เลย การเดินทางก็สะดวกใกล้ CJ แค่200เมตรเท่านั้นเองใกล้เซเว่น 2.5 กิโลใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับใกล้น้ำตกใกล้คาเฟ่ด้วย สวยๆทำเลดีครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย หลังนี้เปิดราคามาที่ 3,700,000 บาทครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับพื้นที่2งาน84ตารางวาหรือว่า284ตารางวานั่นเองโฉนดคุดแดงพร้อมโอน ด้านหน้าก็มีบ่อเลี้ยงปลาให้ด้วยทำสนามหญ้าให้พร้อม แปลงนี้อยู่ในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับใกล้น้ำตกครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ